คราวนี้เรามาหาเบอร์บดอีกสมดุลหนึ่งคืออีก multiverse หนึ่งสูตรลบห้าของครู เมื่อกี้เราจบ ยี่สิบสอง เป๊ะนะฮะ ผมต้องการให้มันจบ สามสิบห้า วิให้ได้ เข้าสู่ประหยัดตะยังที่เราสอนกันครับจัดไปเขาเรียกว่าอยู่ที่ ยี่สิบ คลิกเลย ละเอียดมากนะ นี่คือถึงจะได้ทำ multiverse นี้ได้นะ คิดถึง dirty ด้วยนะฮะน้ำเย็นก็ละเอียดไปกว่านี้อีก นะแต่ว่าเครื่องมันทำไหว เพราะนี่มันอยู่แค่ ยี่สิบ คลิกเอง เครื่องรุ่นใหม่มันละเอียดมาก เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนเฟืองถ้าอยากจะเล่นซนขนาดเนี้ย ใช้เฟือง S S F D L C นะครับ กับเครื่อง A4 D F หก สี่ V ดีสุดครับ จัดไปครับผม เอาไป แค่ basket ใบเดียว test เยอะขนาดนี้ อีก สอง ใบ รอตอนต่อไปดีกว่าครับ เดี๋ยวนักเรียนไม่ได้เรียน นี่เราอยู่ในคอร์สของ Advanced Pressure Profile ครับผมสำหรับคนที่เรียน Intensive Coffee Extraction ของครูมาแล้ว ถึงจะได้เรียนคอร์สนี้นะครับ เดี๋ยวมาดมกลิ่นกันครับว่าละเอียดขนาดนี้เป็นยังไง โอเค สิบเก้าจุดเก้า ครับผมอ่าทุกคนลองดม fragrance ก่อน เวลาบดละเอียดขนาดนี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห กาแฟดีอะทำอะไรก็ง่ายอ้าวจัดไป จบ สามสิบห้า ของตาช่างนะครับผม ดูสิออกตรงไหนก่อน สวยเลยใช่ไหมฮะ ข้างล่าง อย่างกับหมูแดงเขาเรียกหมูแดง เป็นศัพท์ของพวกคนปั่นจักรยานฮะ เวลาแผลแตกอะครับผมเขาเรียกว่าหมูแดง เอ่อเนื้อขาวจะออกมาก่อน แล้วก็ค่อยซึมออกมา ได้เลยครับเวลา เอาดูช็อต นี่รวมกันแล้ว โอเค จบครับผม ตัวนี้เป็น สามเก้าสาม ครับผม ว่าถ้าสมมติว่าไม่โฮมันเสียเวลาเปล่า ก็อีกช็อตหนึ่งของ IMS ก็ต้องกดเหมือนกัน สามเก้าสาม ก็ต้อง สามเก้าสาม เหมือนกัน เรียบร้อยครับ ได้ สามสิบห้า วิเป๊ะเนี่ย คือการแก้ pressure profile ด้วย แก้ได้อีกตัวหนึ่งก็ต้องแก้ตาม กลิ่นชัดเจนว่าหวานขึ้นมะลิน้อยลง มันแน่นอนอยู่แล้วแหละ มันไหลช้า ความหวานก็ต้องมากขึ้น body มากขึ้น acidity น้อยลง กลับกัน flavor ก็น้อยลง อโรมาก็น้อยลงเช่นกัน แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาจุดไหนอะของกาแฟตัวเนี้ยอร่อย คุณมีวิธีการหาเบอร์บดของครูได้ตั้งแปด multiverse เนี่ยลองเอาไปใช้ดูครับ เราปรับเบอร์บดเพื่อปรับรสชาติได้ตั้งหลากหลายนะครับผม มาเรียนจบ เมื่อกี้ว้าวใช่ไหมกับ acidity และ flavor ชัด แต่ body น้อย แต่อีเนี้ยกลมและหวานกว่า กลับกันผมไม่ได้บอกอันไหนดีกว่ากัน อยู่ที่คุณชอบแบบไหนมากกว่า และคุณเสิร์ฟกับลูกค้าให้ถูกต้อง แต่เครื่องบดคุณก็ต้องทำงานหนักหน่อย นี่แหละมันเป็น gap ของพวก basket ที่มันเป็นหน้าตัดแบบอย่างเงี้ย เหมือนพวกพิซโดฮี COSMO Flair ตัวใหม่ หน้าตาเหมือนคล้ายๆเหมือนกันอย่างนี้หมดเลย
ก็ต้องเลือกจะเอา workflow หรือจะเอาอร่อย
ใช่ นี่ก็เป็นกลางๆกลมๆ เดี๋ยวพอลงลงน้ำเลย มันจะมีความ body แน่นกว่า จัดไปครับ เดี๋ยวมากินเมกาโน่กัน ชอบแบบไหนมากกว่ากัน อร่อยต่างกันนะ เออ แต่เทียบได้
ชอบทุกแบบ
ชอบทุกแบบด้วย เรา test แค่สอง multiverse ก็รู้แล้วว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะครับ อืม แต่จากการชิมแล้วแหละ อืม ขาดร้อยแล้วแหละ <laughs> แต่กลับมาอร่อยสุดไม่ได้ workflow สุดครับ ถ้าหน้าร้านมันมันทำงานไม่สะดวก คุณก็ต้องเลือกอันที่อร่อยรองมากว่า จริงไหมถ้าคุณจะเอาแต่แบบอร่อยทุกดอกบางครั้งลองทำ workflow ที่ร้านดู ถ้ามันดีก็ใช้เลย แต่ส่วนตัวครูว่าถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่า A4 ยังเหลือ gap ให้เล่นอีกเยอะเลย แต่เครื่องบด on demand คุณอะจะสู้ A4 ได้หรือเปล่า ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าของคุณเป็น E หกสิบห้า S เนี่ยคนนี้ <laughs> ซื้อซะที่โอกานะครับ โอเค จัดไปครับผม เดี๋ยวคราวนี้มาเป็น IMS แล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวของแก๊งเราไปเรียน cupping กับครู ถือว่าตัวนี้อร่อยนะครับ แต่เพื่อไม่ให้เกิดความไม่อยุติธรรม เราจะ test มันให้อยู่ในเวลา สามสิบห้า เท่ากันด้วย ในแรงบาร์ที่แก้มาแล้วแบบเมื่อกี้นี่ก็คือ สาม บาร์ สิบ วิ ไป เก้า บาร์ full extraction ถึง สามสิบมิลลิลิตร และโฮกลับมาที่ สาม บาร์ post infusion นะครับ จัดไปครับ กลับมาที่อิตาลีครับผม นี่แหละคือการ test แบบของแท้คือเวลา เคยนั่งเถียงกับครูคนหนึ่งอยู่ นี่ยังไงมันก็ไม่เข้าใจ <laughs> ผมเลยจับมานั่งแล้วก็ทำเลย จนยอมแพ้บอกเออเออโอเค ยอมแล้ว มันต้องปรับด้วยเบอร์บดวะอ่ามาอ่ามาคำนวณกันนะครับ Basket อันเก่าของเราเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ ถ้าเป็น สามสิบห้า วิ คุณคุณไหมจำได้ไหม IMS เราหาไปแล้ว ยี่สิบสาม ครับผม ใช่มันห่างกัน สาม คลิกไง ง่ายนิดเดียว เมื่อกี้มันมัน ยี่สิบ คลิก ไอเนี้ยก็ ยี่สิบสาม จบหยาบกว่า อ่ะเราเผื่อให้เล่น pressure profile แบบว่า post infusion ไปอีกหนึ่งคลิกให้มันหยาบขึ้น เพราะว่าช่วงสุดท้าย สามสิบมิลลิลิตร ดึงเข้ามาที่ สาม บาร์ครับ ถึงให้มัน Flair ต่อกันนะครับ โอเคครับผม อย่าดูตอนสกัดเลยครับ สาม บาร์ครับผม อ่าไหลเร็วชัดเจนนะฮะ ไหลเร็วชัดเจนเลย ไปเลยเฮฟโอเค โอเค โฮแล้วนะครับ อ่า โฮสามบาร์ครับผม เป๊ะเลย โอเค อ้าว จบสามสิบสี่ครับผม หาแค่วิเดียวครับ เทียบได้ จัดไปครับผม แดกเต้สายหวาน body IMS ชนะว่ะ บอกเลย มันกลมกว่า หวานกว่านะ มันมีความแบบหวานเขาเรียกว่า candy มากกว่านิดนึงอะหวานอร่อยกว่า สายหวานจะอร่อยกว่า คือยังไงแล้วอะ high flow กับ low flow อะเทียบกันไม่ได้หรอก low flow มันบอกอยู่แล้ว มันเค้นความหวาน แต่ high flow อ่ะมันเค้น acidity และ flavor จัดกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวของมันอะไปเทียบกับพี่น้องมันดีกว่า สาม ตัว ตอนนั้นณตอนเนี้ยสองตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อได้ สอง ตัว ถ้าบอกตรงๆนะ หน้าร้านยังไงคนก็ชอบหวานมากกว่าอยู่แล้ว ส่วนพวก flavor acidity จัดเนี่ย พวกเอธิโอเปียหรือกาแฟแพงๆอ่ะจะโชว์ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นมีไว้ สอง ตัวก็เป็นอาวุธทั้งสองตัวดี แต่ต้องปรับเบอร์บดให้ดีๆนะ เทียบกันดีๆว่ามันห่างกันประมาณ สาม คลิกเลยนะครับ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่นะ เดี๋ยวลองอเมริกาโน่อีกทีหนึ่งถ้าเป็นสายเอ่ หวานชอบ body เอา Multiverse เนี้ยใช้กับ IMS ได้ดีกว่า เออ มันก็ไม่ได้แพ้ราบคาบนะ แต่ฝั่ง flavor จัดสากลทั่วไปก็ไป COSMO ดีกว่า อร่อยกว่าชัดเลย อร่อยแบบ อร่อยแบบแหกเลยอะเออเออคราวนี้อยู่ที่คุณเลือกเลยครับผม ดีหมดอยู่ที่การใช้งาน อ่าอ่ะอย่ากินเมกาโน่อีกทีนึง อืม สายหวาน สายหวานสาย body เลือก IMS ส่วนสาย flavor จัดเอ่อมีเวลาทำหน่อย COSMO ตัวนี้ จะบอกว่าแค่ตัวนี้ก่อนนะ แค่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวพัดลมนะ ตัวอื่นยังมีอีกสามตัวนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาเทียบอีกสองตัวนี้กับตัวนี้แล้ว IMS เราเรารู้แล้วมันต่างกันขนาดไหน เพราะฉะนั้นอีกสองตัวนี้จะขิงกันเองแล้ว สาย flavor ครับ ดูซิอะไรจะให้อะไรมากกว่ากันครับผม แค่รูเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนครับ แต่ที่สำคัญที่สุดอยากจะปรับรสชาติเป็นมาเรียนครับ ปัจจัยอื่นที่ไม่เกี่ยวกับตัวนี้และสำคัญกว่า จัดไปครับผม และโปรดอย่าลืมว่าโอกาคาเฟ่กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับ และก็แดกครับจ้า